สวัสดียามเช้าจ้าพี่น้องเอ้ย มันมาอีกแล้ว ออกจากบ้านก็บ่ได้ ดีแต่ลูกชายไปโรงเรียนทัน ตกปอยๆ เบิดคืน แต่ว่าตื่นเช้ามาส่ำฟ้ารั่วบึ้มบึ้มบึ้มมาบักอย่างคักเลย อยู่จังหวัดใด อยู่พิกัดใดก็มาเว้าสู่ฟังแหน่เด้อ ฝนตกคือทางนี้บ่พี่น้อง น้ำท่วมสวนยางแล้วพุ้น คันว่าแม่นว่าฝนเซานี่พี่น้องเอ้ย บัดนี้แดดออกเห็ดขึ้นเด้อบัดนี้ หาเก็บเห็ดบัดนี้ม่วนกุบ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วง 8 โมงเช้านะคะ ทุกคน 8 โมงเช้าของครอบครัวสายมันก็นี่ล่ะจ้า จื้นอื้อจื้อแฉะ ไปไสก็บ่ได้ คันไปก็ต้องขี่รถกระบะไปนะคะ เพราะว่าฝนตก ขี่มอไซค์เปียกมอดยอด ปานหมาตกน้ำ เบิ่งฮังรินน้ำมันไหลบ่ทัน มื้อนี้วุ้นเส้นนัดช่างไว้ว่าสิไปเฮ็ดเล็บ แต่ว่าบรรยากาศจั่งซี้มันสิไปได้บ่ล่ะ แต่ว่ามีรถกระบะอยู่ ขี่รถกระบะไปดอกเนาะ อู้ย มาแบบบึ้ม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 เลย แต่ว่าลางหม่องเขาเจ้าก็ว่าบ่ตกเด้พี่น้อง แต่ว่าฝนบ้านวุ้นนี่ดีดี เป็นอาทิตย์กว่าแล้ว ฝนตกนี่ แต่ว่ามื้อวานนี่ครึ้มซื่อๆ รินตอนเช้าแล้วก็หายไป สิ่งที่ หนึ่งอาชีพที่บ่อยากให้มีฝนก็คือ อาชีพเกษตรกรกรีดยางนะคะทุกคน เพราะว่ากรีดยางต้นยางเปียกก็กรีดบ่ได้ ก็บ่มีรายได้บัดนี้ แต่ว่าผู้เพิ่นอยากให้ฝนตกก็พู้นแหล้ว อ้อย คนเฮ็ดนา คนเฮ็ดอ้อย คนก็เฮ็ดเกษตรอยากได้น้ำพู้นแหล้วเนาะ แม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าคนเฮ็ดยางนี่ เขาเจ้าก็บ่อยากให้ตก เขาเจ้าก็จ่มบัดนี้ จ่มเพราะว่ามันขาดรายได้ แล้วมันตกซุมื้อ บางเทื่อเขาเจ้าเว้าสู่ฟังเทิงน้ำตาเด้พี่น้อง เขาเจ้าว่ากรีดกรีดแล้วแล้วนี่กำลังสิเก็บน้ำยางนี่นะ ฝนตกเก็บบ่ทัน ก็คือส่ำเฮากรีดเมื่อย เฮาเสียเปล่า เฮาบ่ได้หยังเลย ถิ่มไปซื่อๆ พี่น้อง เมื่อย ผู้ลางคนนี่ไห้นำ เว้าให้เฮาฟังนำตะลิโตน แต่ว่าวุ้นก็อาชีพกรีดยางคือกัน แต่ว่าวุ้นบ่ได้กรีดเอง วุ้นจ้างเขาเจ้ากรีดนะคะ คือมีคนงานกรีดให้ มื้อได้มื้อบ่คือกันล่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศชุ่มฉ่ำ ไปไสบ่ได้ดอก จั่งซี้มีแต่นอน โอ้ ตกมาแบบชนิด โอ้ แต่ว่าคันจั่งซี้นี่น้ำ คันมาจั่งซี้จัก 2 ชั่วโมงนี่น้ำท่วมเลยเด้ มันระบายบ่ทัน หนาวบ่ ตกบักอย่างแฮงเลยจ้า ก็จะเอารถไปล้าง แต่เบิ่งนั่น ขี้เกียจขี้ใส่หัว <laughs> ขี้เกียจได้พอไปใส่ปุ๋ยยางแล้วพี่น้อง <laughs> เทิงหัวรถตี๋เล็ก หลายคนสงสัยว่ารถเจ้าซื้อมาหยังนี่ว่าซั่น ตี๋เล็กว่าซื้อมาประดับบารมีว่าซั่น <laughs> อยากขี่อยู่แต่มันขี่ไปบ่ได้ มันดับๆ ติดๆ เอาไปให้ช่างไปหาหมอหลายคนแล้วบ่มีไผแก้ได้ ก็เลยจอดไว้ซื่อๆ มื้อนั้นมีคนมาถามซื้อเด้อ เขาเจ้าว่ารถคันนี้ขายเท่าใดครับว่าซั่น ก็เลยว่าคันข่อยบอกราคาไปเจ้าสิสู้บ่ 120,000 เจ้ามาเอาไปเลยว่าซั่นว่า แต่ว่าผัวบ่ฮู้เด้พี่น้อง <laughs> เพิ่นก็เลยมีซีรีส์ เฮาฮ้องไว้แพงๆ เพราะว่าบ่อยากให้เพิ่นซื้อน่ะนะ เว้าซื่อๆ อุ้ย น้ำขาวพากแล้วในสวนยาง น้ำขาวพุ้น สวนยางน้ำเต็มแล้ว มันไหลมาแต่เทิงโน่น โอเคพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าฝนตกคือเก่า ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ